ในส่วนนี้นะครับ เป็นการปรับปรุงนะครับ Renovate ส่วนของหลังคาสามด้าน นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะทำโครงสร้างขึ้นมารับนะครับสำหรับติด Metal Sheet แผ่นเรียบนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นดีไซน์ตามนี้นะครับ มี Kohler ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงงาน แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศที่มีดีไซน์นะครับ รวมทั้งเป็น black สีดำข้างในนะครับ มีระบบ เหล็กจับยึดเป็นป้ายนะ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น station ของตัว พื้นที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศก็จะ black metal sheet นะครับ ติด metal sheet สีดำนะครับแผ่นเรียบสีดำนะครับนี่ นี่คือโอเวอร์วิวนะครับ โครงสร้างเหล็กยึดรอบด้านกันลมนะครับ ตามแนวนะฮะโครงสร้างเหล็กยึดรอบข้างด้านบนนะครับ แล้วก็ล็อกตำแหน่งนะครับ นี่คือโอเวอร์วิวของการ Renovate item A ครับผม